สวัสดีค่ะทุกวันนี้เราจะมาเล่นเกม free fire กันนะคะ กดไปเลยนะทุกคน ก็อยู่ที่หน้าจอมืดๆนะทุกคนก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรบ้างถ้ามันเป็นหน้าจอมืดๆอย่างเงี้ย คือ อันเนี้ยเข้ามาแล้วทุกคนพอดีของเรามันนานมากๆเลยนะทุกคน คือเราก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงคือเรา แบบว่าใช้แอปอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่รู้นะคะทุกคนแต่ว่า เราก็เล่นไปเถอะ เราก็คือรอมากเลยตอนนั้นรอเกือบครึ่งชั่วโมงค่ะทุกคน มา ร้อยมันโหลดให้เสร็จก่อนนะคะทุกคนแล้วก็ แตะเข้าไปในเกมเลย พอแตะเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคน แล้วก็จะเข้าไปเล่นได้เลยอ่ะ คือเราเล่นไม่ค่อยเก่งเพราะตอนนั้นอ่ะเรายังหาปืนไม่เจอไงทุกคน โฆษณาพี่หยาบเลยอ่ะ แต่ก็เราก็ชอบเกม Free Fire นะคะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงในนั้นนะทุกคน คือแบบว่า เราจะไม่มันดีมากที่สุดไงทุกคน คือเราหาปืนไม่เจอพอเราหาปืนไม่เจอแล้วก็นึกก็สงสัยเราน่าจะหาไม่เจอเพราะตอนนั้นอะช่วงที่เราค้างๆไปอะคือเราเนี่ยกำลังหารถเพื่อ คือเราหลบศัตรูเก่งมากๆเลยแต่ว่าเรายิงคนไม่ค่อยเก่งแต่ว่าเราหลบศัตรูเก่งมากๆเลย
ว่าโอนคืนให้แกไงแต่บัญชีแก
ธนาคารอะไร
ที่เราเข้ามาไวมากๆเลยคือเราไม่เคยมาไวแบบนี้เลย
บัญชี
เอาเดินไปเอาเดินไปเรา เดินไปให้สุดขอบฟ้า ให้มันไวมากที่สุดอะทุกคน เกม Free Fire ต่อไปเราก็จะมาเล่นเกม Roblox บ้างนะทุกคนแต่ว่าขอเล่นเกม Free Fire ก่อนเพราะว่ามันสนุกมากๆเลย เดี๋ยววันอื่นเราจะมาเล่นเกม Free Fire กันนะทุกคน
สรุปคุยไหมเอาอะไรบ้าง
เราก็เดินไป เดินไม่รู้ว่าจะเดินยังไงแล้วอะทุกคนเนี่ยไงเราเข้าแล้วเพลงชั่ว
เก็บ รู้เรื่อง
คือมันจะเข้าไวมากเลยถ้าสมมติว่าทุกคนไปยืนตรงนั้นน่ะถ้าสมมติว่า สมรภูมิเกาะสมรภูมินะทุกคน
โอนคืนจ่ายเรื่อง
แต่ว่า เราไม่ชอบไอ้พวกเครื่องบินอย่างเงี้ยแต่ว่า
จ่ายวันจันทร์
ตอนนี้เราคือเราหารถไม่เจอ คือต้องมองส่องก่อนเอาเพื่อนหายทุกคนเอาเพื่อนหาย เอาพาเพื่อนหายไม่รู้เพื่อนหายไปไหนเนี่ย เพื่อนหายเอาเพื่อนหาย เอา จะมาลงตรงนี้ทำไมเนี่ย กระโดดร่มสิ โอ้ยไม่ชอบร่มสีเนี้ยเลยอะ อยากเปลี่ยนสีร่มมากเลยถ้าสมมติว่าทุกคนรู้แล้วว่าวิธีการเปลี่ยนสีร่มทำยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกมาได้นะทุกคน ลงมาก็เจอกับเพื่อนเลยอะ คือเราเพิ่งได้แค่ตัวนี้ไง พอเราเพิ่งได้แค่ตัวเดียวเราก็ยังไม่ได้ค่อยตัวอื่นเท่าไหร่นะ คือเราก็พากไป คือพากนะ คือเราอ่านเสร็จแล้วเราก็มาพากในแอป Vivo นะทุกคน เห็นปะในแอป Vivo คือเรามาพากไง คือเรามาพากไม่รู้ว่าเราจะมาพากอะไรพากโบ นี่เราจะสตูนะทุกคนเขาต้องหลบไว้ก่อนนะคือเราสตูแต่ว่าตอนช่วงหลังมันจะมีสตูมากๆเลยนะทุกคน เนี่ย เราก็ไม่รู้เลยว่าทำไมเกมเนี้ย มันง่วงดีนะ คือมันก็จะมีบ้านหลายหลัง ทีเนี้ย บ้านบางบ้านของในเกม Free Fire ใช่ไหมมันก็จะดูอย่างเช่นเป็นบ้านร้าง นะ แล้วบางทีมันบ้านก็จะไม่มีปืนแต่ว่าตอนช่วงหลังๆคือเราได้แบบว่า คือเราได้ดาบไงคือเราได้ดาบมากๆเลยอะคือบ้านแต่ละหลังคือเราก็ไม่รู้ไง นั่นไงเราเห็นเนี่ยเราก็รีบหลบเผื่อเขาจะหันมาหลังมาข้างหลังเลยทุกคนเราก็ไม่รู้เนี่ย คือเราอัดคลิปได้ยาวอะ มันไม่สะดุดเลยอะทุกคน โอ้โหไปสิจ๊ะ คือเราอยากได้ปืนเนี่ยทุกคน ถ้าเราไม่ได้ปืนเราจะทำยังไงเนี่ย เดี๋ยวรอไปเอารอสิ มันก็เขาก็ไม่ยิงมาจริงๆแล้วก็เดินไปดีกว่า
คือเมื่อกี้คือเราไม่ได้
เดินแบบนั้นมันยากมากๆเลยทุกคนนะ
คือเมื่อกี้เราคือ